ระบบชำระเงินด้วย QR Code สำหรับศูนย์อาหาร โดยบริษัท KP Online Service จำกัด เปลี่ยนทุกการจ่ายให้เป็น ไร้เงินสด ลูกค้าจ่ายไวร้านค้าได้เงินง่าย ทดลองใช้ระบบฟรี 3 เดือน วิธีใช้งานง่ายสุดๆ 1. ร้านค้าใส่ ราคาสินค้า ลงในระบบ 2. ระบบสร้าง QR Code ให้อัตโนมัติ 3. ลูกค้าเปิดแอปธนาคาร TrueMoney แล้วสแกน 4. ราคาปรากฏบนมือถือกดยืนยัน 5. เงินเข้าบัญชีศูนย์กลางทันที 6. เงินเข้าบัญชีร้านค้าโดยอัตโนมัติในวันถัดไป ข้อดีสุดคุ้มที่ศูนย์อาหารยุคใหม่ไม่ควรพลาด รองรับ Mobile Banking ทุกธนาคารและ TrueMoney Wallet ลูกค้าไม่ต้องพกเงินสดแค่สแกนก็จบ ไม่ต้องพิมพ์ใบเสร็จลดต้นทุนลดกระดาษ ปลอดภัยไม่ต้องนับเงินไม่เสี่ยงเงินหาย ดูยอดขายแบบเรียลไทม์ผ่านเว็บไซต์ มีรายงานรายวันรายเดือนรายปี ใช้ได้กับคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต สมาร์ทโฟน ทีมวิศวกรดูแลระบบให้ตลอดอายุใช้งาน ลดการสัมผัสลดความเสี่ยงโรคระบาด รองรับสังคมไร้เงินสด Cashless Society เพิ่มภาพลักษณ์ศูนย์อาหารให้ทันสมัย มืออาชีพ เหมาะกับศูนย์อาหารห้าง โรงเรียน มหาวิทยาลัย โรงพยาบาล โรงงาน ตลาดสด คอมมูนิตี้มอลล์ ทดลองใช้งานฟรี 3 เดือนได้ที่นี่ โทร 092 491 3934 Line ID 092 767 6317 KPQR Code Box กล่องเดียวเอาอยู่ทั้งศูนย์อาหาร